BNK48 CGM48 ประกาศผลเลือกตั้งชิงตำแหน่งเซมบัตสึเพลงใหม่เปิดศึกไอดอลอย่างเต็มรูปแบบสำหรับบริษัท Independent Artist Management จำกัดหรือค่ายไออัมโดยเตรียมขนทัพ 48 กรุ๊ปในประเทศไทยส่งความสนุกให้แฟนคลับกันอย่างเต็มอิ่ม ประกาศควบ2งานวันเดียวเริ่มจากคอน BNK48 CGM48 Concert Battle of Legacy ซึ่งจะได้พบกับไอดอล2วง BNK48 CGM48 พร้อม member คนมาปะทะกันอย่างดุเดือดบนเวทีทั้งร้องเล่นเต้นโชว์ ซึ่งจัดขึ้นในวันเสาร์ที่วันที่ 29 มีนาคม 2568 เวลา 13 และอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่ BNK48 CGM48 Senbatsu General Election 2025 Final Result ANNOUNCE ที่จะประกาศผลการเลือกตั้งครั้งที่ 5 โดยมีคะแนนโหวตจากเหล่าบรรดาแฟนคลับเป็นเดิมพัน เพื่อชิงตำแหน่งเซมบัตสึเพลงวันเสาร์ที่วันที่ 29 มีนาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกาณยูเนียนฮอลล์ชั้น 6 ศูนย์การค้ายูเนียน BNK48 CGM48 Concert Battle of Legacy เปิดจำหน่ายบัตรตั้งแต่วันนี้ผ่านทางช่องทางราคาบัตรเศษ 4,999 ส่วน 2,999 เศษ 2,699 ส่วน 2,299 เศษ 1,100 BNK48 CGM48 เซนบัตสึ General Election 2025 Final Result ANNOUNCEMEN เปิดจำหน่ายบัตรตั้งแต่วันนี้ผ่านทางช่องทางราคาบัตรเศษ 3,555 ส่วน 2,555 1,555 เศษ 1,155 ส่วน 955 ติดตามชมไลฟ์ทาง YouTube สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง CGM48 อังกฤษ CGM48 เป็นกลุ่มไอดอลหญิงของประเทศไทย โดยเป็นวงน้องสาวของ BN และเป็นวงน้องสาวต่างประเทศลำดับที่ 7 ของกลุ่มไอดอลญี่ปุ่น AKB48 ภายใต้แนวคิดไอดอลที่คุณสามารถไปพบได้ Idol You Can Meet โดยได้ประกาศเปิดตัววงอย่างเป็นทางการเมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2562 ภายในงาน BNK48 Thank You The Beginner ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัล เชียงใหม่ โดยมีณัฐผู้จัดการวง BNK48 เป็นผู้แถลงข่าวเปิดตัววงและมีกำหนดเปิดรับสมัครสมาชิกตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม โดยประเทศไทยนับเป็นประเทศแรกที่มีวงน้องสาวของ AKB48 พร้อมกัน2วงและเป็นประเทศแรกนอกประเทศญี่ปุ่นที่มีวง BNK48 อังกฤษ BNK48 48 เป็นกลุ่มไอดอลหญิงของประเทศไทย จากบริษัท Independent Art Management หรือ IAM อังกฤษ Independent Artist Management IAM และเป็นวงน้องสาวต่างประเทศลำดับที่ 2 ของกลุ่ม AKB48 AKB48 ภายใต้แนวคิดร่วมกันคือไอดอลที่คุณสามารถไปพบได้ Idol You Can BNK48 Office วงเริ่มเปิดรับสมัครสมาชิกครั้งแรกเมื่อกลางปีพ.ศ. 2559 และเปิดตัวอย่างเป็นวันที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2560 พร้อมกับซิงเกิลแรกในชื่ออยากจะได้พบเธอด้วยสมาชิก 30 คนทั้งนี้สมาชิกของวงนั้นมีจะไม่แน่นอนเนื่องจากมีการเปิดรับสมาชิกรุ่นใหม่และมีการจบการศึกษาอยู่ตลอดเวลา ปัจจุบันวงมีสมาชิกทั้งหมด 54 คน